บรรยากาศดีจังเลย ทุกคนมีร้านแบบนี้มาเปิด ก็คือเราสามารถทำเค้กหรือว่าทำแฮนด์เมดได้นะคะทุกคน ตรงนั้นน่าจะเป็นพวกชาเขียวพวกอะไรเงี้ย แล้วข้างหลังหนึ่งมีแต่ของแบบน่าใช้ทั้งนั้นเลย อันนี้หนึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร น่าจะเป็น เออเป็นชานะคะทุกคน มุมนี้เป็นชา มีที่กรองชาด้วย มีชาแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน เทียนนะคะทุกคน มีลูกโป่ง จริงอะมาหาซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร อันนี้คือมุมแฮนด์เมด เอาอันไหนดี โอ้ย ทำสร้อยข้อมือ สีฟ้า สีเขียว ชมพู ม่วง ชมพู ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เพื่อนเลย ที่กรอบรูปเล็กๆใหญ่ๆ นี่ชมพู สีฟ้า เป็นเทียนนะเธอ น่ารักจังเลย โอ้ ทุกคนเห็นไหม มีเครื่องจักสานเยอะแยะเลย แจกัน กระถาง ฟีลเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยทุกคน อืม น่ารักอ่ะ ทุกคน จุดเทียนแล้วก็แขวนแบบนี้ น่ารัก ถามตัวเองว่าจะออกจากร้านแบบนี้ได้ไหม น่าจะไม่ได้ แต่เอ๋ ลูกอมขนม ขนมก็ยังมี อมน่ารักน่ารัก อืม อันนี้ไหมอะพริกไทย โอ้ถ้วยน่ารักจัง ไปทุกคนกลับบ้านกันก่อน ถ้าอยู่นี่ได้เหมาหมดร้านแน่เลย คนเห็นหน่อไม้ไหม อยู่ข้างบ้านเขา เนี่ย ถ้าเก็บนะ ได้อย่างเยอะเลยดู อวบๆทั้งนั้นเลย เยอะมากเลยนะคะ เนี่ยกำลังแตกขึ้นมาก็มี ดูยอดนะคะ โอ้น่าเก็บจังเลย นี่ใช่ไม่ใช่ข้างบ้านเขาเนี่ย เก็บแล้วนะเนี่ย โหได้แกงเลยนะเนี่ย ถ้าเก็บเนี่ย ดูสิยอด ดูนะคะทุกคน ถ้าเก็บนะ ได้ยอดอวบๆ เอาไปแกง มันอยู่ข้างบ้านเขานะคะทุกคน ความรกของ สวน ก็คือหญ้าขึ้นมาคุมลาเวนเดอร์หมดเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะจัดการถอนหญ้านะคะ ทุกคนถอนหญ้าเสร็จแล้วนะ สวยไหม ไม่มีหญ้าแล้วนะ มองดูเป็นทุ่งลาเวนเดอร์หน่อย แล้วก็ผึ้งผึ้งเริ่มมาเริ่มลิ้นพันกันเหนื่อย ผึ้งเริ่มมานะคะ ตอนที่หนึ่งเริ่มถอนหญ้านะคะผึ้งไม่มีเลยเหตุผลก็คือหญ้ามันรกมากแล้วผึ้งเขาไม่ค่อยเข้ามาเนาะอาจจะเป็นว่าผึ้งมันคมหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ผึ้งหญ้ามันคมหรือเปล่าผึ้งถึงไม่ค่อยเข้ามาพอหนึ่งถอนหญ้าปุ๊บ นี่ไง กลิ่นเขากลิ่นลาเวนเดอร์มันฟุ้งกระจายผึ้งก็เลยเริ่มมานะคะ หนึ่งถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัดหญ้าให้ไฮเดรนเยียด้วยนะคะทุกคน สวยไหมทุกคนไฮเดรนเยีย Magical ดอกจะเล็กๆหน่อยนะคะ แต่ว่าช่อใหญ่ ปีนี้กอใหญ่มากเลยนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาปลูกหน้าบ้าน ย้ายมาปลูกหน้าบ้านปีนี้เพิ่งกอใหญ่ ปีที่แล้วกอเล็กนิดนึงแล้วก็ดอกไม่ค่อยมีนะคะ แต่ปีนี้ดอกเต็มเลย ดอกเยอะสุดๆ อ่ะ มาดูอันนี้ต่อ อันนี้ก็คือไฮเดรนเยียอย่างที่เราเห็นธรรมดาปกตินะคะ อันนี้หนึ่งหิ้วเง่ามานะคะ ก็คือ อ่า บ้านที่เขาขุดทิ้งอ่ะ หนึ่งก็เลยเอามาปลูก หนึ่งไม่ได้ตัดมานะ หนึ่งไม่ได้ขโมยมานะทุกคน หนึ่งไม่ได้ลักมา แต่คือเขาขุดเง่าทิ้งแล้วหนึ่งก็หิ้วเง่ามันกลับบ้านแล้วก็เอามาปลูกมันก็ขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือไฮเดรนเยีย Magical เหมือนกันนะคะ จะเป็นคนละแบบกับเมื่อกี้นะคะทุกคน เขาก็จะเป็นสีประมาณนี้ ปีนี้ช่อไม่ใหญ่นะคะ ช่อเล็กๆ ต้นก็ยังเล็กๆ กอเล็กๆอยู่นะคะทุกคน อันนี้ดอกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> อันนี้ดอกอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะทุกคน เขาก็ออกมาทุกปี ออกดอกทุกปี ไม่มีเวลาจนดอกเขาเริ่มจะโรยนะคะ ทุกคนถึงได้มีเวลามาถอนหญ้า แต่ก็ได้ถอนแหละ แต่ปีนี้ไฮเดรนเยียไม่ใช่ไฮเดรนเยีย เออใช่ไฮเดรนเยียนั่นแหละกอใหญ่ขึ้น แล้วก็ลาเวนเดอร์หนึ่งก็ช่อ ช่อใหญ่ขึ้นนะคะ ช่อใหญ่ขึ้นจริงๆ ปกติช่อเขาจะเล็กนิดนึงนะคะ ปีนี้ช่อใหญ่ กลิ่นก็หอมด้วย ปกติลาเวนเดอร์ก็หอมอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย